สวัสดีค่ะ นิวค่ะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาเที่ยวที่จังหวัดปราจีนบุรี แต่ว่าก่อนที่เราจะไปท่องเที่ยวกันนู่นค่ะ มุ่งไปที่กลางเมืองปราจีนก่อน ไปเคารพสักการะศาลหลักเมืองปราจีนเพื่อเป็นสิริมงคลกับทริปของเราในวันนี้ก่อนค่ะ อ่ะทีนี้พอเราไหว้เคารพสักการะเรียบร้อยแล้ว เราไปในที่อีกที่หนึ่งจังหวัดปราจีนบุรี ถ้าถามถึงที่เที่ยวต้องเป็นโบราณสถาน แล้วก็มีอยู่ที่หนึ่งนะคะที่เป็นที่รวบรวมโบราณสถานโบราณวัตถุที่สำคัญก็คือที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรีค่ะ
ก็สำหรับพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรีของเรานะครับจะแบ่งการจัดแสดงออกเป็นทั้งหมดสามโซนก็คือต้องเป็นห้องชุมชนโบราณในภาคตะวันออกห้องพัฒนาการและเมืองโบราณในภาคตะวันออกแล้วก็ห้องเมืองศรีมโหสถนครรัฐแรกเริ่มแห่งลุ่มน้ำบางปะกงครับ
ค่ะ เข้าไปเลยนะคะ ไปดูวิดีโอก่อนว่าความเป็นมาเป็นไปพื้นที่ตรงนั้นเป็นยังไง ถัดเข้าไปอีกนิดนึง หลุมเต็มไปหมด สุดยอด น่าตื่นเต้น
ก็สำหรับที่โคกพนมดีนใช่ไหมฮะก็จะเป็น หลุมฝังศพขนาดใหญ่ที่มีโครงกระดูกเป็นจำนวนมากครับ
อื
แล้วก็มีโดยโดยที่โครงเนี้ยก็จะเป็นเหมือนเป็นโครงที่ถือว่ามีคนเป็นคนที่มีความสำคัญ
ม อืม
อย่างมากของโคกพนมดีเลย
แต่คืออันนี้จำลองนะ
ใช่นี่ของจำลองครับใช่ครับเป็นของจำลองฮะ
ไม่ใช่ของจริงนะคะอ่าโอเค <laughs> สบายใจนิดนึง พี่เชื่อป่ะถัดเข้าไปกว่านั้นอ่ะมันสวยกว่านี้อีกระยะเวลาพันกว่าปีมันไม่สามารถทำให้ความงามของทับหลังต่างๆมันบุบสลายไปได้เลยสวยมากจริงๆไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะ ไฮไลท์ของที่นั่นมันน่าจะอยู่ที่ตรงนี้แหละพี่โถงใหญ่ที่รวบรวมโบราณวัตถุที่ต้องบอกว่าแต่ละชิ้นน่ะมันมันทรงคุณค่าแล้วมันแบบสวยมากอ่ะ
ก็สำหรับพระพิฆเนศองค์นี้นะครับก็พบอยู่ที่โบราณสถานหมายเลขยี่สิบสอง
ค่ะ
กลางเมืองศรีมโหสถจังหวัดปราจีนบุรีของเรานี่เองโดยที่พระพิฆเนศองค์นี้ถือได้ว่าเป็นพระพิฆเนศที่มีขนาดใหญ่แล้วก็เก่าแก่ที่สุดองค์หนึ่งที่พบในประเทศไทยเลยทำจากหินทรายนะครับ
อืม อืม อย่างโซนตรงนั้นเนี่ยเราเรามีพระเรามีองค์องค์อะไรบ้างแล้วก็มีความสำคัญยังไงบ้าง
อืม ครับก็สำหรับพระวิษณุองค์นั้นก็คือเราก็พบอยู่ที่เมืองศรีมโหสถเช่นเดียวกันจะเป็นโบราณสถานหมายเลขยี่สิบห้า
ค่ะ อืม
ซึ่งอยู่ในเมืองศรีมโหสถโดยที่ในเมืองศรีมโหสถนี้ก็จะมี โบราณสถานหลายๆแห่งที่เรามีการขุดค้นพบโบราณวัตถุชิ้นต่างๆนะครับ
อืม
ก็จากการค้นพบเนี่ยเราก็ทำให้เราเชื่อได้ว่าภายในเมืองศรีมโหสถเองเนี่ยมีความเชื่อที่หลากหลายเนื่องจากเราพบทั้งพระวิษณุพระพิฆเนศรวมทั้งพระพุทธรูปทั้งในศาสนาพุทธแบบเถรวาทแล้วก็พุทธแบบมหายานเองครับ
อืม
ก็สำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะเข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรีนะครับสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่วันพุธถึงวันอาทิตย์หยุดวันจันทร์แล้วก็วันอังคารตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นเลยนะครับแล้วก็สามารถติดตามทางแฟนเพจของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติปราจีนบุรีหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด หก
ครับก็จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเป็นจังหวัดที่มีประวัติศาสตร์มายาวนานนะครับตั้งแต่สมัยทวารวดี นะครับลพบุรีจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญโบราณวัตถุต่างๆที่เราค้นพบ นะครับเราก็จะมาเก็บรวบรวมไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ ที่ปราจีนบุรีครับก็ขอเรียนเชิญนะครับพี่ประชาชนที่สนใจมาเที่ยวจังหวัดปราจีนบุรีนะครับที่สนใจในการศึกษาเรื่องของศิลปะวัตถุต่างๆนะครับ เรามีทุกอย่างรวบรวมไว้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติปราจีนบุรีครับ